เอาละฮะกับสวัสดีอีกครั้งนะกลับมาอยู่ในเกมพเอ่อ Pokemon Pocket TCG Pocket นะฮะแล้วก็แพ็คใหม่ครับแพ็คใหม่เอ๊ะมึงมีแพ็คใหม่บ่อยเหรอมีทุกเดือนเลยสายฟรีอย่างผมเลยก็จะลำบากไปหน่อยหนึ่งอันที่จริงก็ก็เริ่มรู้สึกว่าอูขี้เกียจเลยเกมดีแล้วหลังๆมาไม่ได้ battle เลยนะแต่อันนี้ก็มาสุ่มเอาการ์ดเฉยๆนะเราเองทุกวันมาสุ่มเอาการ์ดแค่นั้นแต่ครั้งนี้นะก็การ์ดที่มาใหม่นั่นก็คือนี่นี่เองแพ็ค อี วี โถเอ้ยซึ่ง อี วี เนี่ยผมรู้สึกว่าชื่นชอบในตัวน้องมากๆเลยนะครับผม แล้วก็มีเอ่อสมุดคอลเลคชันของน้องนี่นี่ไหมโอ้โหมีมีทุกเซตหน้าแล้วมันมันจะเริ่มไม่มีเซตนี้นี่แหละเพราะผมไม่ได้เติมไงซึ่งผมไม่ได้เติมแล้วมันไอ้การ์ด rare ๆก็ไม่ค่อยมีไม่ค่อย ไม่ค่อยได้แล้วผมก็สุ่มการ์ดไม่ได้เอออืมนั่นแหละก็คือดวงดวงเกลือนั่นเองนะฮะแล้วก็เออวันนี้เราก็จะมาสุ่มสิบซองเพราะว่ากูมีแค่ในการทายแค่สุ่มพอสิบซองนั่นเองนะฮะอาจจะเป็นเอ่อสิบสองซองประมาณนั้นโดยประมาณ โอเคเราก็จะมาสุ่มสุ่มกันเลย โอเคเราก็เปิด เปิดไปแล้ว อื้อหือโอ้โห โอเคตัวใหม่ก็ เอ้ยได้ได้ได้น้องอีวีมานะด้านล่างวิทยาการธาตุน้ำ อุ้ยอุ้ยนี่เวลาวิทยาการธาตุเอ่อธาตุธาตุธาตุความเย็นนะน้ำแข็งโอ้โหอื้อหือเกลือเกลือหน่อๆเลยอุ้ยได้ได้ ได้ธาตุมังกรมาธาตุมังกรก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ผมสะสมเลยรู้สึกว่าชอบชอบชอบแต่แต่ธาตุมังกรภาคนี้มันรู้สึกเป็นเอ่อมังกรแอปเปิลไงก็ไม่รู้อืมนั่นแหละ อื้อหือแล้วก็เกลือไปหน่อยอีกหนึ่งชุดเยี่ยมเยี่ยมจริงๆโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยแม่งเกลือโอ้โหเกลือแยะไอ้ อื้อฮือไม่เปิดตอนนี้ขอไม่แง้มแล้วโอ้โฮอื้อฮือก็ถือว่าเกลืออยู่นะแต่เมื่อกี้ได้นิวน้องเอ่อธาตุเฮ้ยเฮ้ยมี อี เอ็กซ์ ว่ะเฮ้ยอื้อฮือโอ้โฮซ้ำอื้อฮือโอ้โฮโอ้โฮ อี เอ็กซ์ อืม อี เอ็กซ์ ธาตุไฟอื้อฮือกูรู้สึกไม่ได้ตื่นเต้นเลย Energy ไม่มีเลยนะไอ้เหี้ยคลิปนี้ไม่มี Energy เลยสักนิดนะเฮ้ยโอเคโอเคไมค์ใช้ได้ อืมไอ้เหี้ยแม่งมึงจะเกลืออะไรขนาดนั้นวะไอ้เหี้ย กูกินโซเดียมเยอะเกินไปไม่ได้นะไอ้ยิ่งอาการบวมอยู่มีอาการบวมน้ำอยู่กินโซเดียมเยอะไม่ได้แม่งอันนี้แม่งก็เกลือเออแม่งแม่งมีอันเดียว อี เอ็กซ์ อันเดียว อืมโอ้โฮ สภาพมึงจะเกลือไปไหนวะไอ้เวรอื้อฮือ แล้วเหลืออีกกี่ครั้งเนี่ยสุ่มอีกน่าจะประมาณสองครั้งเปล่า เอ้ยเออเดี๋ยวก็ไปสุ่มอีกสองครั้งก่อนมันจะเกลืออะไรขนาดนั้นวะเนี่ยโอเคอันนี้ก็ดูเอ่อแฟ้มเข้าไปนะครับมีการ์ดใหม่อีกประมาณสิบหกสิบเก้าใบเยี่ยมเยี่ยมจริงแพ็คที่แล้วเพิ่งเก็บครบไปหกสิบเก้าใบยังเหลือแพ็คเก่าๆอีกประมาณสี่ห้าใบ คือจะเก็บครบไหมคิดว่าไม่น่าครบหรอกอืมเยี่ยมเป็นสายฟรีที่อยากเก็บการ์ดให้ครบนะฮะแต่เป็นไปไม่ได้แต่เป็นไปได้ยาก เอาให้มากที่สุดแล้วกันเอาการ์ดที่เอาไว้เล่นน่ะมันสามารถแต่ช่วงนี้ก็ไม่ได้เล่นเลยใช่ไม่ได้เล่นเลย โอเคนะมาสุ่มอีกใบหนึ่งนะที่เป็นการสุ่มแบบเอ่อหนึ่งใบหนึ่งซองได้เลยนะครับแล้วก็จะกดเลือกอันนี้เลยอีกโอ้ย มีแสงวิ่งวิ่งว่ะอืมต้องมีหน่อยเฮ้ยใครริวใครร่างวิจารณ์กันอืมมันของดีใช่ไหมโอ้ คาบิกอน ขอบคุณครับก็ก็ถือว่าดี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  แต่แพ็คแพ็คอีวีนะอีวีได้คาบิกอน เอ๊ะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะเรายังมีอีกสิ่งซองไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้ อี เอ็กซ์ มาก็ถือว่าดีแล้วอย่าไปบ่นอะไรมากเลยเนาะสายฟรี อย่าไปบ่นอะไรมาก แต่สิ่งที่ต้องบ่นก็คือมึงมีทำเหี้ยอะไรทุกเดือนวะเนี่ย โอ้โหอยู่ยากนะฮะสายฟรีอยู่ยากต้องต้องเติมนะฮะต้องเติมซึ่งไม่เติมนะฮะ เอ่อให้เติมก็ได้แต่กูไม่มีตังค์เติมนะยังไงแล้วนี้ก็ ผมก็แค่มาเลื่อนดูเฉยๆนะว่ามันมี อะไรบ้างล่ะครับเนี่ยในนี้มันมีอะไรบ้างอันโต อุ้ย โอ้อันนี้น่าจะมี อี วี ครบทุกภาคนะทุกธาตุเลยนะเออครบทุกธาตุที่มีออกมาในเอ่อโปเกมอน ปกตินะแล้วก็มีอุ้ยมี อี วี อี เอ็กซ์ ด้วยว่ะอืม แล้วก็มีอะไรอีกไหมอ่ะไม่มีแล้วเนาะ ส่วนใหญ่ก็มีประมาณนี้นะฮะส่วนถ้าความสามารถความสามารถอะไรตัวอะไรก็ไปดูช่องอื่นได้นะฮะช่องช่องผมไม่มีช่องผมมาสุ่มเฉยๆอาจจะมีสุ่มทุกๆเดือนแต่บางเดือนอาจจะไม่มี อืมประมาณนั้นแหละ ยศชาเอ้ยโอ้โหการ์ดอีวีทองเป็นการ์ด item เอ้ยแล้ว ไอ้การ์ดที่มันแบบ original แบบมันวิ่งวับวิ่งวับที่ส่องแสงไอที่มันเป็นแบบ มันอยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่นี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 ่อีวีนี่นี่เนี่ยผมอยากได้การ์ดใบนี้อยากได้การ์ดใบนี้ของลูกแพ็กอะแต่มันเป็นไปไม่ได้ไม่มี โอเคได้อีกอันหนึ่งนะเราก็สุ่มไป จุ่ม จุ่ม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 ความเกลือเราจะได้เกลือมากินอีกอันหนึ่งนะโซเดียมโซเดียมหน่อๆนะฮะคลิปนี้ อือหือโอ้โหเกลือความเกลือนี้คืออะไรนะฮะอืมโอ้ยอุ้ยอุ้ยก็ถือว่าดีอยู่ได้ร่างวิทยาการอีวีมาอีกหนึ่งตัวนะอืม และอันนี้ก็เปลี่ยนมาใช้เอ่อไมค์จาก iPad แทนแล้วนะฮะเพราะว่าเอ่อไมค์อยู่ดีก็ตัดไปนะฮะแล้วก็ได้เวลาฟังเสียงธรรมชาติจากภายภาคนอกภายภาคหน้านะคะแล้วก็สุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็น่าจะหมดแต่เพียงเท่านี้แหละนะฮะไม่มีอะไรแล้ว อือหือ ไม่มีอะไรแล้วจริงๆเฮ้ย level up อยู่ดี level up อื้อหือโอ้โหกูสุ่มขนาดนั้นเลเวลไม่ up ว่าแปลกอะไรแค่อู้ได้เวลาสุ่มอีกอันหนึ่งไงเราอยู่ๆเราก็ได้ในการซามาเพิ่มนะฮะได้เวลาสุ่มสุ่มอีกรอบไอ้เหี้ยเกลือแค่นี้ไม่พอเราต้องการเกลืออีกความเค็มนี้เราต้องการแต่กูเป็นโรคบวมน้ำกูรู้สึกว่าเราบวมน้ำมันต้อง งดโซเดียมนะฮะแต่กูสุ่มอีกแล้วแล้วก็อื้อหือเกลือเกลืออีกอันเกลือหน่อๆเลยโอ้โห เออถือว่าดีมันก็ไม่ได้เกลือขนาดนั้นเพราะว่าได้ร่างธาตุไฟของ อี วี แบบปกติที่ไม่ใช่ อี เอ็กซ์ นะครับได้ อี เอ็กซ์ โอ้โหมันก็เค็มอยู่ดีเนาะอืมเยี่ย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 มตรงไหนอะฮัลโหล เอ้ยทั้งหมดก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับผม อ่าโอเคเราไปหาในการทรายมาเพิ่มให้ครบสิบสองแล้วก็ได้เวลาสูบอีกอันหนึ่งนะฮะเกลือเกลือเมื่อกี้เกลือไม่พอไงต้องการเกลืออีกซองหนึ่งรู้สึกว่ามันจะ อยากได้ข้าขาดความเค็มข้าต้องการความเค็มโอเคมีเสียงรถมาเปิดซองในหนึ่งนะแล้วก็ได้ยินเสียงรถไปนิดหน่อยนะฮะแล้วก็เปิดมาเลยว่าจะจ้าอะไรเปล่า อุ้ยก็ไอถูไม่เกลือนะถือว่าดี อันนี้ก็สวย อือหือเป็นร่างที่เราเคยได้ไปแล้ว แต่อันนี้เป็นแบบ art ที่เป็นพิเศษหน่อยก็ถือดีถือดีถือเด็ดมั้งโอเคเราก็ได้โอ้โหการมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยฮะกับคอลเลคชันนี้ โดยที่คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะไปแล้วบ๊ายบายพร้อมกับเสียงธรรมชาติ ใช่เพราะไมค์กูเพิ่งปิดไป